รีบทานก่อน รีบทานก่อน เดี๋ยวป้ากับแม่มา
โอ้บิม วันนี้แม่ฟิตอะเป็นไงอะแม่ออกกำลังกายโอ้โหแม่จะลดความอ้วนแล้ว แม่บอกว่าน้ำหนักตัวเยอะ เอาบีมทำอะไรอยู่บีมทำอะไรอยู่
ดู YouTube
ดู YouTube เหรอเออเปิดทีวีดูสักหน่อยสิ
โอ้ยหิวขนมแล้วไปหาขนมกินดีกว่า
มีเหรอขนมในครัว
นี่
เออไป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 อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวอ้วน
บาสลูกไปไหนอะไปเอาขนมอะไรนานแท้
ก็เขาบอกเขาไปหาขนมกิน แล้วอยู่ในกินขนมอยู่ในครัวมั้งเดี๋ยวเขาออกมา
เหรอ
เออ
เหมือนนินจายังนะ เหมือนแล้ว
แต่บีมหายไปนานพี่สังเกตแล้วนะบี เดี๋ยวบาสออกไปดูลูกนอกบ้านด้วยเผื่อเขาไปวิ่งเล่นนอกบ้าน
ไปดู
นานมากเลยหายไปเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นอะไรซน
เออ เดี๋ยวไปโซนอะไรพี่เลนอีกบี เนี่ยไปเดินหาลูกรอบบ้านอ่ะ ไม่เจอ
อ้าว ลูกไปไหนอะ
เรา ไม่รู้ไปช่วยกันหาไป
ดูในห้องเก็บของเล่นดีอยู่เปล่าเข้าไปดูอย่าง
ห้องของเล่นเหรอยังไปดูแต่นอกบ้าน อยู่ปะ
ไม่อยู่
อ้าว
ไปไหนเนี่ย เข้าห้องน้ำหรือเปล่าถังทองน้องเข้าห้องน้ำเปล่าฮะ
เปิดดูสิห้องน้ำอยู่ปะ
อ่ะไม่อยู่
ไม่มีอ่ะ
แม่กับป้ากำลังตามหาเราอยู่แน่เลย แม่กับป้ากำลังจะมาในห้องครัวแล้ว
เดี๋ยวไปดูในห้องครัวกันว่าอยู่หรือเปล่าแอบไปกินหนมเยอะมั้ง
อืม เออ ใช่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะมาหาขนมกินในห้องครัว
อ่ะไหนล่ะ ไปไหนเนี่ย
ไม่อยู่ว่า
อ้าว
ไปดูตรงหน้าบ้านสิลงจอดรถกับบริเวณสนามหญ้าปะอยู่แถวนี้แหละไม่กล้าออกไปไหนหรอกเออ
ไป ปกติเล่นอยู่แต่ในบ้านนะข้างนอกก็ไม่ค่อยออก
ใช่
แดดร้อนๆไปไหนเนี่ย
อืม
ไปไหนเนี่ย หาไม่เจอแล้วเนี่ย
สนามหญ้านี่ไม่น่าจะมีบี เพราะว่าแดดร้อน ลูกจะไปหลบทำไมล่ะ เออ เดินหาทั่วบ้านเราไม่เจออะขึ้นไปดูบนห้องนอนเขากันไหม
ไปไปน่าจะอยู่บนห้องถ้างั้นนะ
เพื่อเขาไปแอบอยู่ในบนห้องนอนเออไปไปไปเล่นอะไรส่วนในห้องนอนหรือเปล่า
ไปขึ้นไปดูข้างบน อยู่บนห้องนอนแน่เลยหารอบบ้านแล้วก็ไม่เจอ
ไปดูไปดูสิ
รีบถอยก่อนรีบถอยก่อนเดี๋ยวป้ากับแม่มา
ได้ยินเสียงปะเอาเปิดดิเปิดดิอยู่ในนี้แหละ อ่า นี่ไง อยู่นี่เองอยู่บนห้องนอนทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยฮะ
นี่ทำอะไรเนี่ย ใส่ ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ฮะ
ใส่ชุดนินจา
ใส่ชุดนินจา
ไม่ร้อนเหรอ
แล้วทำไมบีมถึงต้องใส่ชุดนินจา
อะไร
ก็ตอนแม่ออกกำลังกายอ่ะน้องวิมดูหนังใน YouTube เกี่ยวกับนินจา น้องวิมเลยอยากเป็นนินจาบ้าง
อ๋อ
น้องบีเห็นแล้วป้ากับแม่ตามหาน้องบีน้องบีเลยวิ่งแอบ
เหรอ
โอ้ย
อ๋อ
แอบซะเนียนชนะหาไม่เจอเลย
แต่วันหลัง วันหลังไม่ทำอย่างนี้นะ น้องๆที่ดูอยู่ก็ห้ามทำแบบนี้นะครับ จะเล่นซ่อนแอบกับคุณพ่อคุณแม่ บอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนด้วยนะ
ไป ลงข้างล่าง ร้อน